สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ มาชมเจ้า Hino Victor 500 นะครับ คันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับท่านผู้ชมครับ สวยจัดนะครับคันนี้ รถก็ต่อมาจากอู่ซอสมบัตินะครับ พอดี Dear Dump and Truck มาทำธุระนะครับ ก็เลยจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมสักหนึ่งคลิปนะครับ แบบหล่อๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้อัพคลิปลงช่องสักเท่าไหร่นะครับ คือมีภารกิจเยอะนะครับช่วงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ฮีโน่นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็น Victor 500 นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชนนะครับ กันชน อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับของเดิมมัน อันนี้เปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ เป็นกันชนเขาเรียกกันชนตาเหี่ยวนะครับ ส่วนใหญ่เมื่อก่อนก็รถบัสนะครับ ที่เขาใช้กันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็แปลงมาใส่10 ล้อนะครับ ออกแบบมานะครับ สวยนะครับคันนี้ดูนะครับ รับสีน้ำเงินดุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นเหยียบนะครับนี่กระทะก็จะเป็นกระทะ10 น็อตนะครับ ยางก็ของใหม่นะครับ อีโคเปียนะครับ บิสโตนนะครับดูครับคันนี้ต่อมาก็แต่งพร้อมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับดูครับ บางฝุ่นก็เกินมานิดหน่อยนะครับ ดูครับ สวยนะครับรถต่อออกมาจากอู่นี้นะครับนี่ครับ นี่ วิกเตอร์ตัวใหม่เป็นตัว 500 นะครับ สังเกตตรงที่ แคสซีเขานะครับ แคสซีเขาจะเจาะไม่เยอะนะครับ แคสซีเขาจะเจาะแค่ ตัวบนกับ ตัวล่างนะครับ ปกติรุ่นก่อนๆมันจะมี ตรงนี้ด้วยนะครับ เจาะนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาใหม่แล้วนะครับ กระทะก็ ชุบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น10น็อต บ่ารองกระทะก็ออกแบบมาแค่5นะครับ ตัวนี้นะครับออกมา 1 2 3 4 แล้วก็5นะครับ ฐานมารับกับกระทะมีแค่5นะครับ ฐานตัวนี้นะครับ แต่ดุมก็จะเป็นดุม10น็อต สวยนะครับ สีนี้ดูครับ วัยรุ่นชอบนะครับ สีแบบนี้ เป็นยอดนิยมนะครับ รถสีแบบนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น LED นะครับ เป็น ไฟเบรก2ดวง ไฟเลี้ยว2ดวง แล้วก็จะเป็นไฟถอยนะ ไฟถอยอยู่ข้างบน ลำโพงก็มีลำโพงลากลูกนะครับ ของ KDK นะครับ มีแขกมาได้รับเชิญด้วยนะครับ รถก็ อยู่ที่โชว์รูมนะครับ อยู่ที่ศูนย์ฮิโน่โคราชเรานะครับ อยู่เส้นบายพาสนะครับท่านผู้ชมครับ ออกแบบมาได้สวยนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าทำมาเพื่ออะไร น่าจะเป็นที่เหยียบขึ้นกระบะนะครับ เหยียบขึ้นตรงนี้ หุ่นรถสวยนะครับ รั้วก็จะเป็น เสาข้างนอกแล้วนะครับ ดูครับ คอกแบบนี้เหมาะสำหรับการวิ่งทรายวิ่งหินนะครับ คอกแบบไม่มีเสาไม่มีแบบเปิดข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นFM1A นะครับ เครื่อง 344 แรงม้านะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาชมข้างหน้ารถกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ แต่งแบบนี้ก็สวยนะครับท่านผู้ชมครับ แต่งแบบน่ารักนะครับ ใครสนใจก็ชมได้นะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ